สวัสดีจ้าทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mountain Family in America นะจ๊ะ ตอนนี้เป็นตอนเช้าเวลา 10 โมงเช้าของที่นี่ก็คือประมาณ 3 ทุ่มที่เมืองไทยเนาะ หลังจากที่ดูแลสามีลูกๆให้อาหารเช้า <laughs> ให้อาหารเช้านะ เขาเรียกอะไรอะหาอาหารทำอาหารเช้าให้กิน แม่ก็ชอบมาออกมาดูสวน มาดูความเจริญเติบโตของผัก แล้วก็แอบภูมิใจเล็กๆว่า เอ้ย เราสวนผักเราเริ่มดีขึ้น แล้วก็ผ่านอะไรกันมาเยอะ ก็เลยมีความภูมิใจ ซึ่งเราเริ่มแม่เนี่ยมาทำสวนจริงๆจังเนี่ยก็แค่เมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ ดังนั้นมันเขาเรียกอะไรอะ่ะ มันก็แอบภูมิใจว่า เออเราก็ยังทำได้ระดับหนึ่งนะ มันก็ยังไม่ได้โปร ไม่ได้ประสบความสำเร็จ เราไม่ได้ว่าเราประสบความสำเร็จ แต่พอมันมีผลผลิตเราก็แอบภูมิใจ แล้ววันนี้ก็ได้มีเวลา ก็เลยคิดว่าจะมาแชร์ปัญหาที่เราเจอว่ามีอะไรบ้างที่ 2 ปีผ่านมานะจ๊ะ เพราะว่าแม่เชื่อว่ามันต้องมีปัญหาอีกเรื่อยๆ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราเจอมา ดังนั้นก็จะมาแชร์กันนะ แต่เดี๋ยวจะขอตัดผักไปทำผัดผักให้แดดนี้แป๊บนึงนะขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ก่อนที่แม่จะพาไปชมสวนผักนะ คือปัญหาเนี่ยมันอยู่ประมาณ 5 หลักใหญ่ ๆ ที่แม่รวบรวมไว้นะ เรื่องแรกคือเรื่องดินอย่างที่วิดีโอแรก ๆ ที่แม่ลงไว้ก็คือดินเนี่ยเป็นดินหิน ดังนั้นปีที่แล้วเนี่ยตอนที่แม่กลับไทยไปเนี่ยพ่อเขาก็เลยจัดการเอาดินเนี่ยมาถม ซึ่งพอดินถมเนี่ยมันมีความตื้นเกินไป แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอะไรนะ มันทำให้พืชเนี่ยมันไม่ค่อยโต อันนี้คือแม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าบางส่วนที่แม่ซื้อดินอีกแบบหนึ่งมาเนี่ยมาปลูกอะ่ะ มันก็ขึ้นงาม ซึ่งอันนี้เราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะเรื่องดินอันนั้นหรือเปล่าอพอมาปีนี้ก็เลยซื้อมาอีก มาแบบให้มันหนาไปเลยอะ่ะ พอมาปีนี้ก็เลยซื้อมาอีก ก็เลยถมให้มันหนาไปเลย มันก็ได้คือหนามาก ตอนนี้คือหนามาก แล้วก็ถือว่าพอใจระดับหนึ่ง หมดไปประมาณ น่าจะประมาณ 5-6 หมื่นบาท ซึ่งถ้าเทียบกับที่เราอยู่หมายถึงว่าที่ใช้อยู่แปลงผักตอนนี้ก็ถือว่าเยอะ <laughs> ก็แอบแพงสำหรับแม่นะ ซึ่งเราไม่เคยปลูกผักมาก่อนอันนั้นเราก็จะไม่รู้ว่ามันควรจะอยู่ระดับไหนนะ อันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องอากาศ เรื่องอากาศเนี่ยอย่างที่รู้คือแม่อยู่ในเมืองที่อากาศหนาวเนี่ยไปแล้วประมาณ 7 เดือน 6-7 เดือน แล้วมันก็จะมีความแบบอุ่นบ้าง คือมันไม่ได้ร้อน ร้อนเนี่ยมันอยู่ประมาณจริงๆอยู่ประมาณ 3 เดือนหลักๆ นอกนั้นมันก็จะเป็นอุ่นๆเนาะ ก็คือช่วงสปริง ช่วง fall อะไรอย่างเงี้ย ช่วง fall นี่จริงๆก็คือถือว่าหนาวเหมือนกันนะ ช่วง April ที่ผ่านมาก็คือเดือนเมษาที่ผ่านมา มันจะมีบางวันที่มันเริ่มอุ่นก็คือขึ้นไปประมาณแบบ 25 องศาอะไรอย่างงี้เลยนะ ก็คือเทียบแบบ 70 กว่าองศาคือถือว่า nice เนาะ แต่ว่าแม่ก็นึกว่าอากาศมันดีแล้วใช่ป่ะ เราก็เลยเพราะว่าอากาศมันเป็นอาทิตย์นะ ก็เลยว่าเฮ้ยอาทิตย์นั้นอากาศดี ก็เลยเอามะเขือเทศกับคะน้ามาลง พอเอามะเขือเทศกับคะน้ามาลงใช่ไหมคะ อีกไม่กี่วันอะอากาศมันก็เริ่ม drop อะแล้วพอมัน drop อะขอปรับกล้องนิดนึง พอมัน drop ใช่ไหม คือมันแบบ มันหนาวมาก แล้วคือกลางคืนนะมันก็ลดลงไปประมาณแบบ 30 องศา ก็คือประมาณ 0 องศา เกือบ 0 องศาที่เมืองไทยนะ ซึ่งแม่ก็อึ้งอะแล้วมันเช็คดูคือไอ้ต้นมะเขือเทศอะมันช้ำอะเหมือนทุกคนนึกออกใช่ไหมว่าตอนที่เวลาเอาผักไปแช่ในช่องฟิตแล้วเราออกมา ผักสดนะไปแช่ มันช้ำอย่างนั้นเลย แล้วคือใจมันแวบอะเพราะเราปลูกลงไป 9 ต้น แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ได้อะเราต้องเริ่มใหม่หรอหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปตัดขวดน้ำอัดลมตรงหัวมันเอามาครอบ แล้วก็คือมันก็ช่วยได้ มันก็ผ่านไปประมาณ 2-3 คืน แล้วมันก็ค่อยๆอุ่นขึ้น แล้วก็พยายามประคับประคองมันมา เดี๋ยวแม่เอาไว้ไปดูวิดีโอนะจ๊ะ เนี่ยดูดิใบช้ำมากเลยเนาะน่าสงสารมากเลยอะก็หวังว่านางจะรอด เห็นในวิดีโอหรือยังว่าคือมันช้ำมากใช่ไหมทุกคน แล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปดูว่า มะเขือเทศอะตอนเนี้ยไปถึงไหนแล้ว แล้วพออันนี้คือปัญหาอีกอันหนึ่งที่แม่เจอแล้วเราก็จะได้จำไว้ว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยอย่าเพิ่งเอาผักลง เอาให้อยู่ในบ้านให้นานที่สุด ส่วนคะน้าเนี่ยเขาเป็นผักเย็นอยู่แล้ว เขาชอบอากาศเย็น ดังนั้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไร อันต่อไปก็คือเรื่องค่า pH ของดิน เรื่องอันนี้แม่ก็เพิ่งไม่รู้มาก่อน เพราะว่าด้วยความที่เราก็ปลูกแบบมือใหม่ใช่ไหมเพิ่งมาปลูก จริงๆจังๆก็คือเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ คือก่อนหน้านั้นก็มีปลูกบ้างแหละ แต่ก็ไม่ได้แบบซีเรียสแบบนี้เนาะ แล้วพอแบบเราก็ใส่ปุ๋ยทุกอาทิตย์นะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำคือให้มันพอพออะแต่เรารู้สึกว่าทำไมเขาโตแบบโตทีละนิด ทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ย ก็พยายามแบบคิดเนาะว่าคืออะไร แต่ก็ไม่ได้ไปอ่านดูบังเอิญว่าลูกสาวเนี่ย ลูกสาวสามีเนี่ยนะนางเรียนทางด้านดินอยู่แล้วนางก็สนใจด้านนี้มาก นางชอบอะไรเงี้ย นางก็คงทำการทดลองอะไรเนี้ยแหละ แล้วนางก็คงรู้มาว่า เออไหนลองตรวจค่า pH ดินซิว่าทำไมผักมันไม่ค่อยโต นางตรวจปรากฏว่าเป็นกรดจ้า ก็เลยเอาปูนขาวหรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเขาเรียกอะไรนะที่นี่คือเขาเรียกไลม์เราขึ้นให้ดูตรงนี้นะ เขานางก็เอามาโรย เพราะว่ามันจะได้ปรับค่า pH ของดินนะเนาะแล้วมันจะทำให้ปุ๋ยอ่ะเอ้ยให้พืชมันดูดซึมอาหารได้ดีขึ้นทั้งน้ำทั้งอากาศทั้งอะไรทั้งอาหารเนี่ยนะ ก็พอแบบใส่ลงไปปุ๊บคือแบบ อันนั้นตัวตอนแรกที่ใส่ไปเนี่ยคือมันเป็นการปรับแบบ instant อะก็คือแบบรวดเร็วอะเออก็เพราะว่าด้วยความที่เราต้องการให้มันแบบเหมือนช็อกอะอือฮึเขาก็เลยใช้แบบนั้นแทน คือแบบเห็นผลชัดว่าจากตรงเนี้ย คือมันขึ้นไปชัดเจนมาก เราก็เลยแบบเอ้ย เออเนาะเราก็ไม่เคยไปแบบนั่งดูว่ามันคืออะไร เพราะที่แม่ไปนั่งดูในส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบลักษณะการอะไรนะ พืชใบมันเป็นอย่างนี้ทำไมถึงมันแห้งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นมากกว่า อันที่ 4จะเป็นเรื่องของแมลงกับใบเป็นสนิม อันนี้คือเราเจอบ่อยมาก เพราะว่า พอที่เนี่ยเราอยู่ในป่าแล้วอากาศพออากาศมันร้อนอะ มัน ที่เมืองที่แม่อยู่พออากาศมันร้อนมันก็อ้าวเหมือนเมืองไทยนะจริงๆก็ร้อนกว่าด้วยนะ คือร้อนมาก แล้วพออากาศ มันก็จะมีแมลงเยอะใช่ไหม โอ้โหเรา แม่นี่ต้องมานั่ง หาทีละอันทีละอันว่าคือมันแบบมันทำยังไงอะอย่างหนอนอย่างเงี้ย เราก็ทำแม่ทำอะไรไหมก็ไม่ได้ทำก็คือใช้วิธี หยิบออกนั่นแหละ โดยหนอนกับ อะไรนะหอยทาก อันนี้ก็คือจะใช้วิธีแบบคอยดูเอา แล้วก็จะมีแมลงอีกตัวหนึ่งก็คือที่เขาเรียกว่า Japanese beetles เดี๋ยวจะไปหาภาษาไทยมาให้ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะ ว่า มันคือตัวนี้ แล้วมันคือกินใบแบบเก่งมาก เราก็ต้องคอยมาแบบ หยิบมันทุกวันทุกวัน พ่อจะหยิบทุกวันเอาไปให้ไก่กิน อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือใบเป็นสนิม หรือใบเป็นแบบด่างจุดด่างๆเนี่ย อันนี้แม่จะใช้ ที่นี่เขาจะมีที่แบบสูตรผสมมาเรียบร้อย ก็คือใช้ neem oil จริงๆมันมีหลายหลายวิธีนะ แต่วิธีที่แม่ใช้ก็คือมัน work สำหรับเรา เราก็ใช้ neem oil ที่เมืองไทยถามคุณยายมาแล้ว คุณยายบอกว่า ใช้ ยาสูบได้ ถ้าเป็นแบบออร์แกนิกนะ แล้วก็ไปดูวิดีโอที่แม่ไปฉีดกันเลยจ้า อันที่ 5 เป็นเรื่องน้ำนะคะ เพราะว่า แปลงเราอ่ะมันเอาจริงมันไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่า เราไม่ได้มีสปริงเกอร์ตัวที่มันหมุนหมุนให้น้ำฉีดน้ำเองอัตโนมัตินะ ตอนแรกๆเนี่ยแม่ก็จะใช้วิธีใช้ฝักบัว รดทีละ ทีทุกส่วนของแปลงผักอะ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่าเอาจริงอ่ะมันก็ใช้เวลาแบบเป็นชั่วโมงเหมือนกัน เพราะว่าบางแปลงอ่ะมันต้องใช้น้ำเยอะหน่อยเราโดยเฉพาะเวลาหน้าร้อนที่มันอากาศมันร้อนๆนะเนาะ ดังนั้นมันก็เดินหลายเที่ยว พ่อเขาก็เลย มอบหมายงานให้ลูกสาวเนี่ยเป็นไป set up เรื่องน้ำให้ แล้วเดี๋ยวแม่จะพาไปดูกันว่าน้ำ ที่เราใช้ การ set up ที่เราใช้เนี่ย มันเป็นอะไรบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้จะมาให้ดูผักก่อนว่าที่เราปลูกอ่ะมันไปถึงไหนแล้วนะ อันนี้คือฟักทองญี่ปุ่นนะจ๊ะ ก็คือฟักทองบ้านเราแหละ แต่ว่าที่นี่มันไม่ได้มีชื่อฟักทองบ้านเราเรียกแบบชัดเจน มันจะใช้ชื่อว่าคอมบูชาของ Japanese อ่ะฮะ อันนี้ก็คือลูก โตแล้วเกือบได้กินแล้วอันนี้ แล้วก็มีอีกด้านหนึ่ง มันมีอยู่3ลูกตอนนี้นะ แล้วมันกำลังจะขึ้นอีก ส่วนตรงนี้เป็นแตงกวา แตงกวามันกำลังขึ้นอยู่ประมาณเกือบ10เป็น10กว่า คือเยอะเหมือนกัน เห็นไหมทุกคนเห็นไหมจ๊ะ เนี่ยมันกำลังขึ้น แต่เราก็ได้กินไปบ้างแล้วนะ อันนี้คือตัวตอน อันนี้คือ ส่วนที่แตงกวาอยู่ประมาณ 3-4 ต้น เพราะว่าตายหมด โอ้ยอันนี้เยอะเหมือนกันเนาะ เนี่ยเห็นดอกที่มันขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะทุกคน อันนี้คือแตงกวา แล้วเราก็มีถั่ว ถั่วเนี่ยจะเยอะหน่อย แต่มันก็จะเป็นหลายพันนะ ทางนี้เป็นถั่วจ้า อันนี้คือถั่วฝักยาว มันจะผสมกันนะ เพราะตอนที่แม่เพาะเนี่ยมันจะมีความ งง ดิฉันใส่ชื่อไว้นะ แต่ลูกชายเนี่ยไปดึงออกหมด อันนี้ถั่วฝักยาวแล้วอีกเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นถั่วแบบ อันนี้คือถั่วแบบ French beans มันจะสั้น มองไม่เห็นนะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย อันนี้คือ French beans มันจะสั้น แล้วที่ใบเป็นรูนั่นก็คือพวก Japanese beetle นะ ที่เราบอกไปเมื่อกี้ มันแบบเร็วมาก ดูดิ อันนี้คือใบ ขององุ่นน่ะ มันกินพรุนหมดเลยอ่ะ น่าสงสารมาก นี่ดู ให้ดูวายร้าย เห็นไหมจ๊ะทุกคน มันเริ่มมาแล้วตอนเย็นจะเยอะมาก อันนี้คือถั่วแบบจริงๆอะถั่วพันธุ์เนี้ยแม่ไม่รู้ว่ามันไม่ต้องใช้ไอเนี้ยเขาเรียกอะไรอะที่เมืองไทยเขาเรียกอะไรค้างเหรอแม่ไม่แน่ใจ มันไม่ต้องใช้ เราก็ไม่รู้ตามเคยก็มาปลูกตรงนี้นะจ๊ะ มันก็เลยเสียสเปซไปไม่เป็นไรเราเรียนรู้อันนี้คือเป็นการเรียนรู้นะจ๊ะ Move on มาถึงตรงนี้จะเป็นหัวไชเท้า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นถั่วเหมือนกันก็คือเป็นถั่วพันธุ์แบบไม่ต้องใช้ค้างอันนี้ ข้างบนนี้จะเป็นถั่วฝักยาว เพราะว่าดิฉันกับลูกเนี่ยชอบกินส้มตำมาก มันเริ่มเลื้อยละเลื้อยขึ้นไป เห็นไหมเริ่มออกแล้ว ก็จะได้ถั่วเยอะขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะบ้านเราชอบกินถั่ว อันนี้ก็น่าจะถั่วฝักยาวเหมือนกัน ส่วนตรงนี้เป็นซุกินี่ ซุกินี่ส่วนนี้แม่จะปลูกทีหลังนะ มันก็ยังไม่ได้โตเต็มที่เท่าไหร่ แต่ก็หวังว่าจะออกลูกเร็วๆนี้ ลงมาข้างล่างนี้จะเป็น อันนี้แปลงรวมเลย มีอะไรบ้าง อันนี้มีหัว radish อันนี้ก็ยังไม่เต็มที่เพราะว่ามันยังไม่โผล่ออกมา อันนี้จะเป็นแครอท แครอทก็เยอะอยู่ เดี๋ยวปีหน้าจะลงให้เต็มเลย ลงไอเนี้ย อะไรนะ มันฝรั่ง อันนี้คือมันฝรั่งนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวปีหน้าจะลงให้เต็มเลย แล้วก็แครอทด้วย มาถึงแปลงที่แม่บอกเล่าไปเมื่อต้นว่าเจ้ามะเขือเทศ แม่ปลูกไป9ต้น ตอนนี้มันตายไปแล้ว1เหลือ8แต่ว่าพ่อเอาพันธุ์อื่นมาลง อันนี้คือผู้รอดชีวิต8ต้นนะจ๊ะ ดูสิมันให้ผลแล้วอ่ะ มีความภูมิใจเนาะ มาดูตัวนี้ มาดูต้นนี้ ต้นนี้จะให้ผลเยอะที่สุดจ้ะทุกคน เนี่ย มันจะมีจาก แม่ให้ดูเลย อันนี้แล้วนะ พวงหนึ่ง อันนี้ก็อีกพวงหนึ่ง 3พวง 4พวงข้างล่างอีก ห้า อันนี้คืออันที่ห้า หก เจ็ด แปด แปดพวงจ้า แล้วกำลังจะออกมาอีก อันเนี้ยเป็นแบบภูมิใจมาก เป็นสิ่งที่แบบ คือไม่คิดว่าเขาจะ survive ถึงระดับนี้อ่ะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งของอีกต้นหนึ่ง ทางนู้นเฮ้ยใบบัง แล้วก็อันนู้น คือแปดต้นนี้ถือว่า แม่ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมาก แอบดีใจ คนที่ทำสวนทุกคนที่ทำมาแล้วหลายปีแล้วก็ประสบความสำเร็จ คืออย่าคิดว่าเราแบบกระแดะหรืออะไรนะ แต่คือเรามีความดีใจมาก เพราะเราไม่เคยทำสวนมาก่อน อุ๊ปส์ ตามมาด้านหลังเลยจ้า ด้านหลังจะเป็นข้าวโพด ข้าวโพด มี ตอนนี้มีต้นเดียวที่มันออกฝัก อุ๊ย คือต้นนี้ ต้นพริกนี่ก็คือเหมือนกันเลย คือเดียวกันเลยเนี่ยว่าตอนแรกไม่คิดว่ามันจะโตแบบนี้ เพราะว่ามันเล็กมาก แล้วมันแบบไม่โตจ้าทุกคน ก็พอเอาไลม์ที่ลงไปอะเนาะ แล้วมันก็แบบ หุย เหมือนก้าวกระโดดอะ ก็เลยมีความภูมิใจ อันนี้ซื้อมาจากตลาด มันเป็นก้านใช่ไหม แล้วเราก็เอาจ้ำดินเลย เอาลงดินเลย นางก็ survive จ้า เป็นต้น แต่มีอีก เดี๋ยวแม่จะเอามาลงอีก นี่คือต้นมะเขือเทศ มะเขือสีดาที่เป็นลูกกิน ทำส้มตำกิน ทำกินกับสลัดแบบนี้นะ นี่ก็คือซูกินี่ ตรงนี้แอบไม่ดีอ่ะเนี่ย ซูกินี่ลูกนี้มันไม่ดีแล้วอ่ะ นี่ดูสิ เสียดายเนาะ ซูกินี่มีอยู่อีกต้นหนึ่ง มีอีกหัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ให้ดูนะ เห็นไหมจ๊ะ อันนั้นคือหัวหนึ่ง เราก็ได้กินไปแล้วสองสามหัว สองสามลูก แล้วมันก็กำลังขึ้นอีกเรื่อยๆ ซูกินี่มีอยู่ประมาณ 10 กว่าต้น ก็หวังว่าจะได้กินอยู่ อีกเดือน2เดือนที่เหลือ ข้าวโพด อันนี้ก็คือแปลงข้าวโพด แปลงสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่จริงๆมันไม่ใช่หน้ามันนะ แต่เราหวังว่าเขาจะขยายพันธุ์ คือพอหน้าหนาวอ่ะ มันก็ตายไปแหละ แต่มันก็กลับมาใหม่ แล้วก็หวังว่าเขาจะขยายพันธุ์ ดังนั้นทั้งหมดเนี้ย ทั้งหมดแปลงเนี้ย ก็หวังว่าจะเป็นแปลงของ มาสตรอเบอรี่นะจ๊ะ หัวประเด็นต่อไปที่เราจะพูดถึงคือเรื่องน้ำ คือตอนที่แม่ปลูกบรอกโคลีไปเนี่ย เออไม่ใช่อะไรนะคะน้าเนี่ย แม่ก็คือปลูกหว่านบ้าง ปลูกเป็นแนวบ้าง ดังนั้นเขาก็เลยเวลาลูกสาวเขา set up น้ำอ่ะ มันก็เลยเซตยาก เพราะว่ามันจะต้องไปถึงให้ถึงตรงต้นน่ะเนาะ มันจะต้องทำยังไงล่ะ มันหลายสายมากเลยอะ่ะ แม่ก็เลยคิดว่าเออ งั้นก็เอาแปรงรื้อออกให้หมด แล้วก็ set up ก็คือพอเราปลูกเราก็จะปลูกเป็นแนวหนึ่งแถวสองแถวสามแถว แล้วเวลา set up น้ำอ่ะ มันก็จะ set up ไปเลย แล้วสาย set up เนี้ยก็คือเขาก็จะใช้ตัวต่อเจาะลงไปกับท่อนี้นะ ตัวนี้มันเป็นแบบซึม คือแบบซึมเนี่ยเราก็เปิดน้ำทิ้งไว้เลยจะเท่าไหร่เท่าไหร่กี่ an hour อะไร1ชั่วโมง2ชั่วโมง เพราะว่ามันซึมไง มันก็จะไม่เยอะเท่าไหร่หนึ่งใช่ไหมจ๊ะเนี่ยก็จะทำเป็นแนวเป็นแถวไปมันก็จะง่ายขึ้น เพราะถ้าทำเป็นแบบเส้นๆแบบเนี้ย มันจะเข้าถึงแต่ละต้นน่ะยาก ดังนั้นสองแปลงสามแปลงนี้แม่ก็จะรื้อออกหมดเลยแล้วก็ทำใหม่ แล้วก็จะคลุมด้วยผ้าไม่ให้มันมีวัชพืช ตอนนี้มันมีวัชพืชเนาะเนี่ยละจ้าที่ อ๋อ แล้วก็มีน้ำอีกอันหนึ่ง อันนี้คือน้ำแบบที่หนึ่งนะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำแบบที่สอง อันนี้คือน้ำแบบที่สอง คือมันเป็น น้ำออกมาเลยแบบไม่ใช่แบบซึม อันนี้ก็คือไปเป็นแบบทีละต้นทีละต้นไปเลย ซึ่งมันจะมีความระโยงระยางของสายเยอะอยู่ แล้วดังนั้นแม่ถึงชอบน้ำที่มันเป็นแบบซึม เพราะว่าถ้าเราปลูกผักเป็นแนวยาวอะ่ะ มันจะซึมได้ไปเลย เป็นทั้งแนว แต่อันเนี้ยคือมันพอมันต้องเอาไปที่ต้นแบบนี้นะ แล้วน้ำมันถึงจะออกมาจากตรงนี้ มันก็จะมีความยั้วเยี้ยของสายอยู่ อันเนี้ยคือแม่ไม่ค่อยแฟนเท่าไหร่ แต่มันเหมาะกับต้นพืชที่เขาใช้น้ำเยอะนะ จ้า เป็นไงล่ะทุกคน สวนผักถือว่าโอเคอยู่นะ เอาจริงๆว่าไปแล้ว ก็เดี๋ยวอีกประมาณอีกสักเดือน2เดือน ก่อนที่แม่จะเอาผักลงของช่วง fall อะเราก็จะมาอัปเดตกันอีกทีนะ ว่าผักที่เราได้ผลผลิตอะมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เราก็จะแปะรูปทำวิดีโออะไรเงี้ยมาให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็จะมาอัปเดตอีกทีว่าช่วง fall อะเราจะปลูกอะไรยังไงตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันต้อง set up อะไรอีกเยอะแยะ มันจะต้องมีมาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะจ๊ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ถ้าสามารถนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร กลับมาดูช่องเราเรื่อยๆก็ได้นะ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย